เพื่อมนุษยธรรมเราก็ต้อง ทำช่วยเหลือให้พูดง่ายๆว่าอยากให้เขา จากช่วยเหลือเอาตัวกลับมาแต่จะทำยังไงได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยต้องประสานในหลายภาคส่วนเนาะตรงเนี้ยแต่วันนี้เห็นลูกบ้านเขากลับเข้ามาก็ดีใจนะครับว่า เขาได้มีชีวิตรอดกลับมาสู่มาตุภูมิอ้อมอกพ่อแม่เนาะ คือตรงนี้จริงๆนะครับพูดง่ายๆว่าแม่เขามาแจ้งนะครับตรงนี้ว่า ลูกได้อยู่ที่ปอยเปตได้ประสานกลับมา ว่าให้หาทางช่วยเหลือจริงๆนะครับหนึ่งคือประสบการณ์ชีวิตสองความชีวิตความเป็นอยู่ส่วนมากเนี่ย เขาจะถูกโดนหลอกเนี่ยคือพวกเด็กจบม.3 ม.6 แค่นั้นถูกไหมครับแล้วทีเนี้ยถามว่าตำแหน่งงานดีๆมีไหมไม่มี เริ่มต้นไปที่ไหนครับก็ต้องก่อสร้างที่ลงแต่แรง นะครับ ที่พักเราไม่ต้องเช่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ในความยากจนของเขาเนี่ยคือดิ้นรนช่วยครอบครัวเนี่ย ผมมองว่าเขาก็อยากได้ค่าตอบแทนที่สูงขึ้น แต่ยังการใช้ชีวิตเนี่ยเขายังไม่ถึงขนาดนั้นเขายังขาด ความละเอียดความเป็นไปได้อย่างเราจบม.3 เนี่ย การศึกษาภาคบังคับทุกวันเนี่ยคือม.3 เนี่ยผมถามว่า แล้วเขาจ้างเงินเดือนเรา 20,000 30,000 มันเป็นไปได้หรือ นะครับตรงนี้ถ้าเขามีจุดสำเนียกสักนิดนึง นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วขนาดป.ตรีเท่าไหร่ครับ ก็ 15,000 บวกพวกนั้นไม่เกิน 18,000 แต่เขาจ้างเราต้อง 20,000 แล้วจบม.3 แล้วเขาจะเรียนป.ตรีทำไม เบื้องต้นเนี่ย ผมขอร้องเลยนะครับว่า ถ้าใครมีเคสอย่างเงี้ย หรือก่อนจะไปหรือจะหารือยังไงเนี่ยช่วยปรึกษาผู้นำนิดนึง หรือปรึกษาพ่อปรึกษาแม่ก่อนไปนะครับ สองพ่อแม่เนี่ย ช่วยปรึกษาท่านผู้นำสักนิดนึง บางผู้นำไม่ใช่ว่าจะรู้ทุกคนแต่เขาอาจจะประสานถามผู้รู้เพื่อมาตอบให้พี่น้องเราได้นะครับตรงนี้ และเน้นที่เป็นประจำจริงๆนะครับคำว่าประชุมประจำเดือนในหมู่บ้านเนี่ย สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าใช้คำว่านำเรียนข่าวสารทางราชการ มาบอกพี่น้องบ้านเรานะครับถามว่าจะให้ผู้ใหญ่กำนันมาเดินบอกตามหลังคาเรือนไม่ได้หรอกครับเนาะตรงนี้ต้องเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ในเมื่อมันเกิดแล้วก็หาทางแก้ แต่เนี่ยถือว่าโชคดีนะครับ และไอ้สิ่งที่เราไม่สำเร็จอีกละที่ยังไม่ออกเป็นข่าวเนี่ยผมว่ามีอีกไม่น้อย นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย นี่คือจุดเริ่มต้นแล้วพึงสำเนียกไว้นะครับว่า ไม่มีใครจ้างเราโดยไม่มีวุฒิโดยไม่มีอะไรเนี่ยเงินเดือนแพงเนี่ยเขาต้องมองไกลมากกว่านั้นนะครับการค้าแรงงานเนี่ยมันจะพ่วงอีกสิ่งอีกหนึ่งที่แอบแฝงก็คืออะไรครับ นั่นแหละคือค้ามนุษย์นี่แหละระวัง เป้าหมายหลักอะก็คือว่าพูดง่ายๆเราอะ ความรู้แค่นี้เขาจ้างเราแพงเนี่ย เรามีฝีมือขนาดนั้นเหรอเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องสำเนียกคือถามผู้รู้สักนิดหนึ่งถ้าไม่กล้าตัดสินใจอะไรบอกสำหรับพี่น้องวัยรุ่นนะครับที่ผู้จะ ไปค้าแรงงานหรือเขามาชวนมาจีบเนี่ยลองคิดในความเป็นจริงว่าใครจะกล้าจ้างเราขนาดนั้นเรามีฝีมือแค่นี้ มันต้องมีเจตนาแอบแฝงมากกว่านั้นเราต้องคิดตรงนี้นะครับต้องคิด ลบไว้ก่อนอย่าไปคิดบวกอย่างเดียวคิดจะทำอะไรเราหรือเปล่าอยากได้เราหรือเปล่าอยากได้ทำยังไงเนี่ยกันแบบลักษณะเดียวกันแหละครับ